สวัสดีค่ะ เล็กจากช่อง LekLoveLand นะคะ วันนี้เล็กพาทุกคนมาที่นี่ค่ะ ที่นี่คือหมู่บ้านมณียามาสเตอร์พีซรัตนาธิเบศร์ค่ะ ที่เล็กยืนอยู่นี้นะคะ ก็คือหน้าบ้านหลังนี้เลยค่ะ หลังที่เล็กจะพาทุกคนเข้าไปดูนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบแปด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ หกร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นหลังมุมนะคะ ฝั่งตรงข้ามของบ้านนะคะ เป็นสวนของหมู่บ้านนะคะ และมีบึงน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะทำให้บ้านหลังนี้นะคะ มีอากาศร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลยค่ะ และทุกคนนะคะ ทุกคนตามเล็กมาดูนะคะ ว่า บ้านหลังนี้สามารถจอดรถในบ้านได้รวมๆแล้วนะคะ เกิน สิบ คันค่ะ มีโรงจอดรถที่สามารถจอดได้ มีหลังคาปิด ประตูปิดมิดชิด หก คันค่ะ ตามเล็กเข้ามาดูในบ้านกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ ตามเล็กเข้ามาดูด้านในกันดีกว่านะคะ เข้ามาถึงตัวบ้านนี่เลยค่ะ พื้นโรงรถก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สามารถจอดรถได้แบบด้านนอกเนี่ยก็จอดได้เรียกว่า หกถึงแปด คันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะโรงรถดูเลยค่ะ ทุกคนที่เล็กบอก มีหลังคามิดชิดเลยนะคะ มีทั้งหมด สาม บานนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นสวนขนาดใหญ่นะคะ มีต้นไม้ใหญ่ทำให้บ้านร่มรื่นมากขึ้นไปอีกนะคะ และนี่นะคะที่เล็กจะพามาดูนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เดิมทีมีสระว่ายน้ำนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีคนอยู่สักพักหนึ่งแล้วสระว่ายน้ำก็เลยไม่ได้ดูแลนะคะ แต่สามารถมาพัฒนาใหม่ได้นะคะ ด้านข้างของสระว่ายน้ำด้านขอโทษค่ะ ด้านหลังของสระว่ายน้ำดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นสวนขนาดใหญ่รองลงมาค่ะ มีความร่มรื่นมากๆ ตามเล็กมาดูเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มุมศาลานะคะ และทางนี้นะคะ ประตูนี้ที่ทุกคนเห็นคือเป็นมุมเข้าห้องอาหารนะคะ นี่เลยค่ะ ตามเล็กมาดูที่สวนสวนขนาดใหญ่รองลงมานะคะ ดูความร่มรื่นสิคะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ทำให้บ้านหลังนี้นะคะ อยู่แบบไม่ต้องเปิดแอร์อยู่ได้แบบสบายๆชิลๆมากๆค่ะ นี่ค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะ ก็ยังสามารถจอดรถได้อีกสองคันนะคะ แล้วมีประตูทางเข้าอีกหนึ่งประตูนะคะ ตรงโซนนี้นะคะ เจ้าของบ้านเดิมทำเป็น เออ น่าจะเป็นบ่อน้ำพุค่ะ ส่วนทางโซนนี้ที่ทุกคน เห็นนี่นะคะ เล็กคาดว่าเขาน่าจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาไว้ แต่เดิมค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปดูด้านในกันแล้วนะคะ ตามเล็กมาเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน เปิดประตูเข้าบ้านมานะคะ เราก็จะเจอกับพี่หมี พี่หมีอยู่ต้อนรับเรานะคะ น่ารักมากๆ น่าจะสันนิษฐานว่าพี่หมีเป็นของ Teddy House นะคะ น่าจะเป็นทั้งพี่หมีผู้ชาย พี่หมีผู้หญิงนะคะ อ่า อันนี้จริงๆแล้วนะ ก็สามารถทำเป็นห้องโถงใหญ่ๆ ขนาดใหญ่ได้อย่างสบายเลยนะคะ พอเราเดินเข้ามานะคะ ตรงส่วนนี้เราก็จะเจอโถงบันไดค่ะ โถงบันไดที่เดินขึ้นชั้นสองนะคะ แต่เล็กยังไม่พาไปชั้นสองนะคะ เล็กจะพาไปดูห้องอเนกประสงค์ ห้องรับประทานอาหาร ห้องเตรียมอาหาร ห้องครัวกันดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ เล็กพามาดูห้องรับประทานอาหารและห้องเตรียมอาหารนะคะ ทุกคน ทุกคนเลย เออโต๊ะเป็นโต๊ะหิน เป็นโต๊ะหินอ่อนนะคะ ที่นั่งขนาด แปด ที่นะคะ และนี่เลยค่ะ ชอบมากๆ ถูกใจเล็กมากๆ ที่เตรียมอาหารขนาดเล็กว่าขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ทุกอย่างพร้อมนะคะ ไมโครเวฟทุกอย่างตู้เย็นพร้อม ที่เก็บสำหรับส่วนครัวนี่ดีมากๆค่ะ ส่วนด้านในนี่นะคะ เล็กพาไปดูครัวไทยค่ะ ตรงห้องนี้นะคะก็คือส่วนของครัวไทยค่ะ เราสามารถทำอาหารหนักได้อย่างสบายๆเลยนะคะ จากห้องรับประทานอาหารตรงนี้นะคะ เล็กจะพาทุกคนไปห้อง Family Room ค่ะ นี่นี่เลยค่ะ ห้อง Family Room ก็จะมีโซฟาขนาดใหญ่นะคะ มีสามารถถ้าเปิดม่านออกไป ก็เราก็จะมองเห็นมุมสวนและก็สระว่ายน้ำนะคะ ถัดจากห้อง Family Room นะคะ ตันตันตันจะเจออะไรเนาะอ่าเราก็จะเจอห้องนอนชั้นล่างค่ะ พร้อมหนึ่งห้องน้ำนะคะ จะได้วิวสวนนะคะ จะได้วิวสวนสวยงามอยู่แล้วก็คือแบบว่าบรรยากาศดีมากๆแบบว่าคือร่มรื่นสบายใจมากๆนี่ค่ะห้องน้ำของชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีทั้ง shower box อยู่ในนี้เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแต่นเต้นนี่เลยค่ะเล็กพาทุกคนมาดูห้อง master นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะเล็กให้ดูส่วนนี้ก่อนดีกว่าส่วนนี้เป็นส่วน walk in closet นะคะทุกคนซึ่งมีตู้แบบใหญ่มากๆอลังการมากๆนะคะ ตามเล็กไปดูในส่วนของห้องนอนดีกว่าค่ะ นี่ทุกคนดูเลย ห้องนอนนะคะก็มีเตียงนอนมีโต๊ะทำงานมีโซฟาขนาดใหญ่อีกแล้วมีทีวีมีตู้เก็บของตู้เสื้อผ้าอีกแล้วค่ะแถมยังมี ตู้เย็นในห้องนอนด้วยนะคะ ห้องนอน master เนี่ยนะคะแบ่งเป็นสามส่วนเลยค่ะคือหนึ่งในส่วนของห้องนอน ห้อง walk-in closet และห้องน้ำค่ะ ทุกคนดูเลยค่ะโอ้โห ใหญ่อลังการมากๆเลยห้องน้ำห้องนี้นะคะแยกส่วนเลยค่ะเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้อง steam ค่ะห้องน้ำในห้องนอนมีห้อง steam ด้วยค่ะแล้วก็เจอ bathtub นะคะอ่างอาบน้ำปั่นน้ำจากุซี่อย่างขนาดใหญ่นะคะคราวนี้มาก็จะเจอห้องอาบน้ำนะคะแล้วก็ห้อง ถ่ายห้องบรรเทาทุกข์ดีกว่าค่ะ แล้วก็นี่ชอบมากๆสำหรับคุณผู้หญิงนะคะกระจกบานใหญ่ค่ะ อันนี้ในห้อง master ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะตามที่เล็กบอกนะคะตาเล็กจะพาไปดู อีกสองห้องนะคะตามเล็กมาเลยค่ะ เล็กจะพาทุกคนไปดูห้องนอนที่สองนะคะ ห้องนอนที่สองนี้นะคะก็แบ่งเป็นสามส่วนเช่นกันค่ะในส่วนเปิดประตูเข้ามาเราก็จะเจอห้อง walk-in closet ขนาดใหญ่นะคะทุกคนดูทุกคนดู คุณผู้หญิงต้องชอบมากๆแน่เลย ในส่วนของห้องนี้นะคะเล็กบอกก่อนเลยก็แยกเป็นสามส่วนเหมือนด้วยกันเปิดมาเจอ walk-in closet ในส่วนที่สองเราก็จะเจอห้องนอนค่ะห้องนอนก็จะมีโซฟา ห้องนอนมีมุมดูทีวีส่วนตัวนะคะมีมุมทำงานและก็เตียงนอนนะคะ เอ๊ะแต่ในส่วนที่สามให้ทุกคนทายว่าคืออะไร นะตามเล็กไปดูส่วนที่สามก็คือห้องอ่ะห้องน้ำนั่นเองค่ะหรือห้องอาบน้ำนะคะใช้ร่วมกันค่ะเข้าจากห้องน้ำมาแล้วก็จะเจอ นี่เลยกระจกบานใหญ่ เล็กเดานะ เจ้าของห้องนี้ต้องเป็นผู้หญิงแน่นอน <laughs> แล้วเราก็จะเจอห้องน้ำนะคะ ซึ่งจะมีส่วนของ shower box ทำไว้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวตามเล็กไปดูห้องนอนที่สามกันค่ะ อ่า อันนี้ก็คือห้องนอนที่สามนะคะ ทุกคนในส่วนของห้องนอนที่สามนะคะ แยกเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือเป็นส่วนของ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำนะคะ เหมือนกันค่ะ ในห้องน้ำมีส่วนโซนแห้ง โซนเปียกนะคะ แล้วก็มี shower box นะคะ เราเข้าไปดูในห้องนอนกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็เป็นเตียง king size ขนาดใหญ่นะคะ แบบห้องก็คือแบบจัดไว้ลงตัวมากๆเลย คือ สะอาด แล้วก็คือ โปร่งโล่งสบายมากๆ มีมุมทำงานดูทีวี จบในห้องนี้เช่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ดูในตัวบ้านกันแล้ว นี่ตรงที่เล็กยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เล็กบอกตั้งแต่เดิมเลยว่าฝั่งตรงข้ามบ้านเป็นสวนของหมู่บ้าน แล้วก็มีบึงน้ำขนาดใหญ่เห็นไหมคะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ทุกคนถ้าดูแล้วชอบถูกใจบ้านหลังนี้นะคะ รีบติดต่อเล็กมานะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ หรือ ไลน์ แอดด้านล่างนี้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เล็กบอกก่อน หมู่บ้านมณียามาสเตอร์พีซรัตนาธิเบศร์นี้นะคะ อยู่ใกล้อยู่ในทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีไซม้านะคะ การเดินทางตัวหมู่บ้านเองก็อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยค่ะ การเดินทางสัญจรไปมาสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะ ถ้าดูแล้วชอบถูกใจกดไลค์กดติดตามช่อง LekLoveLand ด้วยนะคะ วันนี้เล็กไปก่อนค่ะ